Wake up, everyone. How can you sleep at a time like this unless the dreamer is the real you? Listen to your voice, the one that tells you to taste past the tip of your tongue. Leap in the net will appear. I don't wanna wait before the dream is over. I'm gonna make it mine. Yes, I, I know it. I'm gonna make it mine. Yes, I'll make it all mine. I keep my life on a heavy rotation, requesting that it's lifting you up, up, up and away, and over to a table at the Gratitude Cafe. And I am finally.
ตอนนี้อยู่ไหนครับผม
นะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ เออนครชัยศรี
นครชัยศรีนี่คนรู้อยู่นี่นะครับผม
นครปฐมนครปฐม
อ่าไป
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปตลาดน้ำครับผม
ตลาดน้ำที่เอ่อศรีภาคพัทยา
ระหว่าง ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันไปภาคอยุธยา อันนี้เราจะไป ราชบุรีราชบุรี
อ๋อโอเค
Yes, I, I will own it. I'm gonna make it mine. Yes, I'll make it all mine. Steady and reveling in energy that everyone's emitting. Well, I don't want I wanna celebrate the whole world. I'm gonna make it mine. Oh yes, I'm following your joy. I'm gonna make it mine because I, I am open. I'm gonna make it mine. That's why.
อย่าให้เขาเห็นนะ ไปไหนไปไหน
Mine. Gonna make, gonna make, gonna make, gonna make it, make it, make it mine. Oh mine. Yes, I'll make it all mine.
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันและบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อนจู่ๆมันก็หันมายิ้มและบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปเมทัลไลไม่รู้ว่าเสียงอะไรและตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแกเพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแกเพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโต
ก็คือได้ล้างก็ไม่ได้ลูก
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
ครับผม ก็คือระหว่างที่เก็บลูก โดยประมาณยี่สิบกว่าวันที่ขนาดร้อยนี้นะครับ
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้อง
อ่ะก่อนที่เราหลายๆคน
หวานมาก
ให้ให้ให้อาจารย์พูดเลยสักนิดนึงว่ามันเป็นยังไงครับ
ไปชิมครับไม่ไม่รู้รส
หวานหวานมากหวานมากหวานจริงๆหวานแบบ ไม่จะบอกว่าหวานเหมือนน้ำตาลมันต้องมาจากนี้อยู่แล้วเนาะ <laughs> หวานจริงๆหวานจริงๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นที่แบบกลิ่นที่บางทีเราคิดว่ามันจะเป็นกลิ่นพืชกลิ่นอะไรพวกนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะครับเชิญเลยครับ
น้องๆมามาชิมครับ
ครับตรงนี้ก็คือโดยโดยรวมนะครับหวานโดยธรรมชาตินะครับ
ลองชิมครับลองชิม
พันเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ขอถามสักนิด
ถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระได้รู้คำเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอชีว่าสองคำคือจักกิ้มกับตกโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแต่แกเพราะตุ๊กแกก็คือตกโตตกโตก็คือจิ้งจกเฮ้ยตกโตก็คือตุ๊กแกเฮ้ยถูกแล้ว เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊อกโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโต